น้ำยังไม่เดือดแป๊บนึง
นี่ ที่พิมพ์มันบั๊กกันทุกคน แต่ตอนนี้มันแก้แล้ว
เจ้ามันเพิ่งเกิดเมื่อกี้เอง
นี่ครับ อันนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ ข้างๆซ้ายมือน้องมังกรครับ น้องอเล็กนะครับ ขวามือนี่น้องจัตตินนะครับ
พิงพีคครับ
กำลัง
ยิงขา
กำลังเล่นเกมอะไรครับ
ผมกำลังเล่น
Roblox Roblox
Roblox
กำลังเล่นเกม Roblox ครับ ทั้งสาม Roblox ครับนี่ครับ สาม Roblox เลยนะครับนี่ครับ โอ้โห ครับแต่ละคนเลเวลเท่าไหร่ครับ น้องมังกรเลเวลเท่าไหร่ครับ
เลเวลพันหก
เลเวลพันหกครับอเล็กครับ
และคิงพีท สองพันสามร้อยสิบเจ็ด
สองพันสามร้อยสิบเอ็ดครับ
แต่ของผมใน Blox Fruits พันหก
หกร้อยครับ
จัตตินเท่าไหร่หกร้อย
ครับ
จัตตินหกร้อย
แต่คิงคิดผมก็เอ่อสองพันครับ
แปลแปลว่าจัตตินไม่ค่อยเล่นนี่ นะ จัตตินหกร้อย
เล่นแต่ Free Fire
เล่นแต่ Blox Fruits ครับกับ Free Fire
น่าจะ Free Fire มังกรอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่น Free Fire เล่นแต่ Roblox
โอ้ย
เล่นแต่อาร์วี
ตอนนี้ตอนนี้รอเจ้าทะเลเกิด เล่นแต่เอา เฮ้ย พี่ดอทพี่ดอทมา พี่ดอท อ้าว พี่ดอท ออกไปแล้ว เฮ้ยมีคิวนี่หว่าจิ๊บ มีพี่ดอทแรกแรกอะ
ใส่พี่ดอทรอ รถ รถเข้ามาโดนหมากัดไหม ฮะ รถเข้ามาปุ๊บโดนหมาไล่
โดนหมากัดรองเท้า
โดนไอ้ปุ้ยกับน้ำโชค กระโดดซวบเลย
พี่ดอนตีดันได้
ถ้าอยากไม่ถ้าอยากไม่ให้หมากัดต้องมีขนมมาฝากหมา
เอาไส้กรอก
เออเอาไส้กรอกเอา
ฮอทดอก
ฮอทดอกมามาฝากหมา พอหมามันกินปั๊บมันก็ไม่มีไม่มีเวลากัดไง
หมามันหิว
พอมันกินเสร็จปุ๊บทีนี้แหละมันจะเริ่มกัด
เอามา
ไหน
เอาขนม
เอาหยิบเลย
แบบแบบแบบ นี่โชว์ก่อน
เออต้องโชว์ต้องโชว์ให้ดูด้วยว่าเลเวลจริงไหม สองพันเนี่ยสองพันสามเนี่ย
ผมเลเวลก็สองพันครับผมเลเวลสองพัน
ใช่ เอากูมีคนรีเจนหยอกหยอก
เดี๋ยวไปคำลูกมุกพ่อของมะม่วงตกจากต้นไม้เออ ก็ความพ่อมาหรือเปล่าเราอ่ะ
เหมือนมะม่วงตกจากต้นมะพร้าว อันนั้นบอกเอ้าตกจากต้นมะพร้าวได้ไงเอ้าก็ตก ต้นมะพร้าวได้สิก็ปีนไปต้นมะพร้าวไปกินมะม่วงอยู่บนต้นมะพร้าว ทำมะม่วงร่วงมาจากต้นมะพร้าวไง <laughs> ดูครับแต่ละคนครับเล่นเกมครับตอนนี้เล่นเกม Roblox กันนะครับตอนนี้ครับ
ต้มมาม่าให้เด็กก่อน
เอาพี่ดอนหาย ไปแล้ว เย้เพิ่มมาสองเลเวล
พี่ต๊อดไม่เรียนเหรอพี่ต๊อด
เรียนครับแต่พี่เราพัก
พี่ดอทเรียนแต่ไม่รู้
พักอยู่
ปอไหนพี่ต๊อดปอไหน
ปมหนึ่ง
มหนึ่งอ๋อ
เอ่อสารศาสตร์นมผง
ไปอยู่สารสัตว์ นมผงใช่ไหม เออ
ราชานมผง
อ๋อราชานมผง โอ้ย ต้องสู้มังกรนะมังกรนะราชามังกรไฟ
ราชาธาตุน้ำครับผมอ่ะ
ราชาเอ้ยไม่ใช่
ผมราชาธาตุน้ำ
มมังกรชายาโคตรเยอะนะ ราชาฟรีไฟ
ราชา Roblox ราชา
ราชา Roblox
อาร์ โอวี
ราชา อาร์ โอ วี
ราชาเกมพาร์ท
ตีน
ราชาอะไรอีกเนี่ย ราชาสเก็ตบอร์ด
ราชา ราชาเกมพาร์ท
อะไรนะ เกมอะไรนะ
เกมพาร์ทก็คือมันสามารถซื้อเรือลงได้
เกมพาร์ท
ใช่ ราชาเกมพาร์ทเติมทุกอย่าง
เกมพาร์ท
ตามโต
นะในกล้องนะ
เย็ด
ครับครับ
ต่อยฟันร่วง
เมื่อคืนเขาฝันถึงเมื่อคืนเมื่อคืนเองเขาเขาฝันว่าเองแกล้งเขาเองถือผลฟินิกซ์อยู่เลยแล้วเขาจะคืนเองเองก็ให้เขาแต่ที่ไหนได้มันเป็นตุ๊กตา
ครับครับ
ตุ๊กตาผลฟินิกซ์ กินรัวๆ แล้วเขาแล้วเขาก็ฝันว่าเขามีผลฟินิกซ์แล้วเขาก็บินไปตีเจ้าทะเลเขาใช้พลังฮีโร่ไบฆ่าเจ้าทะเลทีเดียวเจ้าทะเลหมด
มังกรนะฆ่าเจ้าทะเล
ใช่ อู้เคย เขาเคยบักหำ บักหำ อย่าดี
แล้วพี่ดอสเล่นเกมอะไรเก่งสุด
เออพี่ดอนเล่น
อาวี
อาร์โอ วี
เก่งสุดเลย
เอาวีแปลว่าเล่นบ่อย เดี๋ยวเล่นทุกวัน
แกเล่นแมลงตัวแมลงสาบด้วย
มาพี่เอ้ยมังกร มันใน Free Fire พี่ดอนนั่งลากหัวอย่างเดียวเลย
โว้นี่ต้องเจอมังกรอย่างเงี้ย
ไม่พี่ดอนชนะมังกร
ต้องเจอมังกร
ไม่บางทีเขาก็
เมื่อวานผมก็ชนะ
บางทีมังกรก็ชนะ
เมื่อวานหนึ่งเมื่อวานสองสองผมชนะ
ต้องต้อง
สองสองเขาเอง
ต้องให้ต้องเล่นกันต้องเล่นกันแบบแบบไม่ต้องเห็นหน้ากันอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้นั่งเล่นข้างๆกันมังกรจะกดดัน ถ้าเล่นแบบข้างๆกันแข่งกันแบบนั่งข้างๆกันมังกรชอบกดดันไง
ถ้าผมเล่นในโน้ตบุ๊กมังกรตายไปนานแล้ว ตอนนั้น
มาดิ
โอ้โห หกสองอ่ะ
ขนาดน็อตน็อตโน้ตบุ๊กพังยังไม่ได้ซ่อมเลย
ขนาด
หกสองอ่ะตายไปนานแล้วหกสองเนี่ยนะโอ้ยเจ็ดสองเนี่ยนะ โอ้โหมังกรลั่นไปเจ็ดสองอะนะ
ตอนนี้กำลังรอเจ้าทะเลอยู่ รอเจ้าทะเล
เจ้าเจ้า
อ๋อเล็ก
รอเจ้าเกิด
บักหำตึง
อะไรผลอะไร
ผลแก๊ส
อ่ะไม่ได้เอาผลมังกรนะ
ไม่ ผม
ไม่ผลมังกรมันตีเจ้าแล้วมันไม่ได้อะไร มีคนมีคนตีเจ้าแล้วก็ได้แต่มันกิน
อะไรผลอะไรที่ว่าตีเจ้าทะเลได้
ผลมังกรผลฟินิกซ์แล้วก็ผลแก๊สแล้วก็ผลน้ำแข็งแล้วก็
แก๊สน้ำแข็ง
เอาก็ตีได้หมดเลย
มากมาก
แสง
มากมาก
ผลผู้ผลทุกผลแล้วแต่คนถนัด แล้วก็ดาบ
ฮะ เอาผลเอาผลวูฟไปตีเจ้าทะเลเหรอ
แต่ แต่
ผลอะไรหมายถึงแล้วแต่คนถนัด
แต่แต่เขาแต่เขาไม่แนะนำผลรูมนะ
ผลรู้มันตีโคตรยาก
เออเออมันตีโคตรยากเลยแนะแนะนำถ้ามัน
แต่ในคอมง่ายเพราะมันแค่เลื่อนเมาส์ไปตรงนั้น
เอามังกรอ่ะมังกรผลอะไรตรงเนี้ย
เฮ้ย
แก๊สเอาผลรูเอาผลรูไปตีเจ้า ควักหัวใจเจ้าทะเลออกมา
ตรงรุมอ่ะ
แล้วก็บีบ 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 แล้วก็บีบ
ก็ไปสามสี่คนไปรุม
เออสร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี ว่ะ
ธนาธรอะไรไม่ใช่ เดี๋ยวดูนี่
รุมเลยอ่ะ
ซัดฟันร่วง
สร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วเล่นด้วยกัน
บังกล้องดีกว่าบังกล้องดีกว่า
ยะ
เฮ้ย
บังกล้องดีกว่า
อ่าอืม
แต่รหัสมังกรที่ที่โดนแฮ็กอ่ะ
ก่อนโดนแฮ็กหลายรหัสมาก
รหัสรหัสมังกรอ่ะที่โดนที่โดนแฮ็ก
ลอง เอ เอสเอ็ม อาร์ ดิ
โดนแฮ็กโดนแฮ็กอ่ะให้พี่ก็แฮ็กคืนมันมันมีคนเล่นอยู่ในรหัสนั้น
ขยับไปไหน
ล่าสองพันเขาเข้าดูแล้วมีคนเล่นอยู่บัง
รหัสสามพันอ่ะรหัสสาม
พันก็มีคนเล่นอยู่ไง
รหัสสาม
แล้ว
แต่แต่
พันก็มีคนเล่นอยู่
รหัสพันแล้วรหัสพันเจ็ดร้อยอ่ะ
ไม่ไม่รู้ใครแฮก ไอคนที่แฮกมันไม่รู้ซะแล้วว่าถ้าผมโตขึ้นผมจะเป็น
เนี่ยผมคุยกับมันมันเป็นใบ้ได้ไงไม่รู้แม่งถามว่าเจ้าทะเลเกิดยังแม่งก็ยืนเออ
ใคร
แล้วรหัสพันเจ็ดร้อยล่ะ
โอ้มันไม่รู้
แล้ว
ถ้าถ้ามันรู้มันบอกเองไม่นานแล้วเลย
แล้วแล้วมีคนแฮกรหัสจัสตินไหมหกร้อยน่ะ
ไม่แฮก
ไม่แฮกดีมาก ถ้าละเลเวลน้อยมันไม่แฮกเนาะจัสตินเนาะ
ผมตั้งรหัสสองชั้น
อือ ทีหลังเราไม่ต้องมีเลเวลเยอะก็ได้หรอกเนาะจะได้ไม่ต้องมีใครแฮก
แม่มังกรผมตั้งรหัสสองชั้น
โอ้โหแกแมสมีสามชั้นตั้งอีกดูสิอาจจะทำให้กิน
ของมังกร
ชั้นที่สองก็คือให้ใส่อีเมล
ไม่ถือหัสเทโร่ไม่ถือ
ของมังกรอ่ะโดนแฮก
พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะให้ใส่
สามพัน
เขาเขา
อีเมล
สามพันสามร้อยสามสิบสามเอ้ยสามพันสองร้อย
ถามเขา อย่างเดียว มีพี่เก่งครับ
สามสิบสาม
เขาไม่ค่อยเล่น
ซา
โดนแฮกพันเจ็ดก็โดนแฮกพันหกก็โดนแฮก
เล็กลง
อันผมไม่ได้โดน
พันเจ็ดอะโดน
พันหกใช้แม็กมาตื่น
อย่า
มังกรอ่ะเธอโดนแฮกกี่รหัสสามรหัสไหม
จะสามถัดเอง
อะไรเองโดนแฮกรหัสนั้นได้ไง
เอารสรสต้มยำหรือรสหมูสับ
อะไร
รหัสที่ใช้แมกมา
คะ
รถ เอ่อ
ต้มยำหรือหมูสับ
หมูสับก็ได้ครับ
ต้มยำ
โอเค
แม็กมาไม่ได้โดนแต่ถ้าเรานั่นไง
เผ็ดนิดนึง
ไอ้ไอ้คน
เอาสองห่อหรือเอาห่อเดียว
เขาก็ขอยืมเล่นของแมกมาดิเพราะไม่มีใครเล่น
อเล็กเอาสองห่อหรือเอาห่อเดียวลูก
ก็เอามาดี
เอาห่อเดียวครับ
ก็ในแท็บเล็ตเองล่ะ
แต่คนที่
เขาขอให้ยืมมาเล่นพันหกขอได้ไหมวะได้
ที่แฮกมันต้องแฮกแฮกเอาไปขายส่วนมากนะแฮกรหัสเนี่ย
มันคือรหัสเขาไอ้มังกรได้เขาแล้ว
จะอิ่มไหมล่ะห่อเดียว
จะติดไม่เล่นเหรอ
ให้ยืน
อเล็กห่อเดียวจะอิ่มไหมล่ะลูกเอาสองห่อไหม
เดียว
ไม่ครับเมื่อกี้กินเลไปแล้วห่อหนึ่ง
อ๋ออ๋อโอเคไม่อิ่มนะคะ
ฮะ จะติดไม่ไม่เล่นกับเขาเหรอ
เล่น
เข้า Roblox
ยิกเคผลเต็มพื้นเลยและผลกากๆทั้งนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนึกว่าจะผลแก๊ส
เออ
ไอ้น้อง ไอ้หุ่นยนต์
แป๊บนึงขออัปเดต Roblox ก่อน Roblox ไม่ได้เล่นนานในแท็บเล็ตเล่นแต่ในโทรศัพท์
นี่พ่อมังกรดูดิ แม่งทิ้งขนเต็มเลย
ให้มังกรไปเอาอ่ะ
มีขนยางเกียร์สี่ มึงอย่าเก็บ
Blox Fruits อัปเดตใหม่เขาจะรีบกินผลยางเลย
พอลงพอลง TikTok เขาว่า พอลงมากดตอนมังกรฟาร์มเขาว่าเอ้ย มังกรไม่ได้ฟาร์มหรอกเขาว่าฟาร์มไม่เป็นเขาว่าโอ้ไม่ฟาร์มไม่เป็นอะไรมังกรเล่นทุกวัน ฟาร์ม
เฮ้ย
ฟาร์มเอง
ลบลายออก
ฟาร์มเองเล่นเองนักเลงพอตุ้ย
นักเลงตูดใหญ่
เดี๋ยว ปล่อยฟันล่วง
เอาผลยางแม่หนู
เอา เรา เอา
ลบอะไรออกดี บล็อกโกก็แล้วกันกูไม่ได้เล่น
เฮ้ยผลหนาม
อันนี้
อยากกิน
อันนี้ตอนใหม่มังกรก็ต้องเรียนฟรีเรียน
ไหนอะผลหนามอเล็ก
เรียนออนไลน์ด้วย
ใช่
เนี่ยผลหนาม
ไหนอเล็กดูหน่อย
มันก็เป็นลูกทุเรียน
ลูกทุลาน
ทุเรียนมีหนาม
ไหนอะ
เขาควรซื้อฮาคิดีไหมวะ
ว้าย
ไม่
ผลที่ดีที่สุดในเกมเอาผลหนามไปให้มันไปมันจะได้ผลบน
ใช่
เฮ้ยผลจะเกียร์ผลจะเกียร์รีบเก็บผลรีบเก็บผลรีบเก็บผลทุกอัน มันจะเสียเสีย
อืม
อย่าทิ้งขอร้อง
อืม
อเล็กโทรบอกพ่อ daddy daddy เค เอฟ ซี กล่องใหญ่ชุดหนึ่งอย่างเงี้ย
พ่อไปฉีดวัคซีนอยู่
ฉีดเสร็จแล้วหนึ่งตอนเที่ยง
เฮ้ย พ่อไม่คิวพ่อหนูโทรมาเห็นแล้วมันคิวแม่งโคตรยาว
กี่พัน
ฮะ
กี่พันคิว
แล้วทำไมไปแต่เช้าเถอะ
จะอยู่อยู่ไหนอยู่สนามไอโมบายไหมสนามฟุตบอล
อยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาล นึกว่าฉีดอยู่สนามฟุตบอล
ฉีด
เจ็บ
ฉีดไฟเซอร์
นาน
คน คนอายุ
ไฟเซอร์กับอะไรนะ
โมเดอร์นา
โมเดอร์นา
โคโรนาเอ้ย
โมเดอร์นา
ฉีดไฟเซอร์ก็ต้องฉีดด้วย
ไฟเซอร์กับโมเดอร์นามันไม่เป็นไร
ก็ผู้สูงคนสูงอายุต้องฉีดนี่แหละ โมเดอร์นาเนี่ยแหละ
แล้วเด็ก
กับไฟเซอร์
อืม
แล้วเด็กอายุสิบสองอะไรวะ
ก็ก็ไฟเซอร์ไงคนแก่ให้ฉีดไฟเซอร์กับโมเดอร์นาใช่ไหมพ่อมังกร
ไฟเซอร์ ครับ
แต่คนปกติ
ถ้าวัยรุ่นก็
ฉีดซีโนแวค
ซีโนแวค
ซีโนแวคตาย
ซีโนแวคทำให้เป็นไข้บางคนแล้วแต่
โอเคมาแล้ว Roblox ของข้า
เอาฉีดเอาสี่สี่ยี่ห้อผสมกันแล้วก็ฉีดเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาฉีดผสมกันเลย
มังกรกำลังสุ่มบนนะครับไปสุ่มหน้ากล้องดิมังกร
เออสุดหน้ากล้องเลยว่าจะได้ผลไหล อวยพรอวยพร
นะโมตะเป
นะโมเอ้ยเอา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 ห่าง
ตะเตเดดะ
นี่
อายานะเดเตเต
มังกรนะ
เอาสุ่มดิ
ได้ผลประตู
ฮะ
นะ
เอาแล้วไอ้มังกรก็ตาย
โอ้
ได้ผลประตูแล้วก็ตาย
อู้อุตส่าห์จะสุ่มเลย
ผลประตูมันไม่ค่อยดีเดี๋ยว skill warp อะ skill warp สองร้อย
ใช่
แต่เกมนี้แปลก เติมเกมไม่เหมือน Free Fire นะ Free Fire ไปซื้อเซเว่นเติมได้เลย
ไม่แต่ Roblox มันเติม มันเติมยากมันต้องเข้าไปในตรงนู้นแล้วก็ใส่โค้ดพอพอเติมเสร็จปุ๊บ
ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ตรงร้านผู้เด็กด้วยกันก็เจอ
แล้วก็เติมว่าจะเติมกี่ Robux แล้วก็ใส่รหัสแล้วก็เติมได้
ไม่ไม่เหมือน Free Fire
ไอไอ้น้องไอ้น้องมึงอย่ามาฆ่า
มังกรอย่าทำไรฉันนะ
ปล่อยฟันร่วง
Free Fire นี้
เติมอย่างง่ายอ่ะ
ไปซื้อไปซื้อเซเว่นเติมได้เลย แต่ Roblox นี่เติมยาก
เติม
มาแล้วมังกร
เฮ้ยมึง
สมมติถ้าเติมง่ายถ้า
เฮ้ยมังกรผม พี วี พี กับคนอยู่ฆ่าคนอยู่
เอ็งใหญ่เอ็งเอ็งเอ็ง ดูเข้ารหัสเอง
ถ้าเติมง่ายนะโอ้ยเด็กเติมดีขนาดนั้น Roblox
ใครนี่รหัสใคร
รหัสกู
เติมยาก
รหัสอะไร
ฝรั่งมันไม่ไม่ชอบให้
รหัส จีจี จี จี
คนไทยเล่นนะมั้งมันให้เติมยากๆ
เลเวลเจ็ดพัน
ฮะ
เลเวลเจ็ดพัน
เจ็ดพันเหรอ
ไม่ใช่เลเวลเจ็ดพัน
เล่นได้ไหมรหัส จี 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 อ่ะ
ไออเล็กจะตายแล้วอเล็กอย่าลงไปอย่าลงไปเดี๋ยวรอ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 เดี๋ยวเบิร์นเดี๋ยวเบิร์น
จะถาม
อะไร
อะไรดี เดี๋ยวคนก็เข้ารหัสไปทั่ว
โอเค มันดูดเลือดมันใช้เคียว
ฮะ กูเป็น
ฮะมันดูดเลือดเลยเหรอโอ้โห
มีมีค่าหัวไหนวะ เอ้ามีค่าหัวเป็นพันตอนไหน
ทำไมถึงมีก้าหัวเล่นเก่งใช่ไหม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฆ่าคุณเลย
อืม
แต่มีค่าหัว
เขาฆ่าให้ไง
เล่นเก่งใช่ไหมถึงมีค่าหัว อ้าว
เจ้าทะเลเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะเกิดอยากไปฆ่าแล้วอยากไปฆ่ากิ้งกือทอด
เอ็งอย่าจำ
เจ้าทะเลเกิดนานเกินชั่วโมงละครั้งใช่ไหม
เจ้าทะเลมันมีให้ให้ที่อะไรนะที่ ที่เศษเจ้าทะเล
อ้าวจัสติน
อ่า อเล็ก
อ้าวอเล็ก
ชั่วโมงละครั้งอ่ะเจ้าทะเลเกิดใช่ไหม
อะไรของจัสติน
นานเกินสักสิบนาทีครั้งหนึ่งเนี่ย
อ่าพ่อถ่ายคลิปกินเด็กสองคนนี้กินข้าวแข่งกันหน่อยสิ
โอ๊ะโทษ
อ่านั่ง อ่าอเล็กนั่ง เดี๋ยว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 ถ่ายไหม
เกมเสร็จก็ต้อง
กินมาม่าเอา
พักเที่ยงกินมา
กิน
กิน
ม่า
กินแบบให้อร่อยเลยเด้อ จะได้ถ่ายรูปรูปจะได้
เฮ้ยมังกรมา
เป็นร้อนในอยู่
สวย
ด้วยมังกรมังกร
ด้วย
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน
ไอ้จัสตินมาเป็นร้อนใน
เออแล้วเองไปเป็นจุดร้อนไหน
มังกรมามังกรมาแจมมา
เองทำไมไม่ร้อนนอก ทำไมเองไปร้อนไหน
ร้อน
ร้อน
เนี่ย
ได้ไหมอร่อยไหม
ร้อนอยู่
ร้อนอยู่ต้องค่อยๆกิน
ดู YouTube ดีกว่า
พอได้ไหม
ก็ได้
แปลว่า
อยาก
แปลว่าจะจะตีนเป็นร้อนในแปลว่าจะตีนเคี้ยวไม่ละเอียด
ใจเย็น
กินอาหารเคี้ยวไม่ละเอียดเป็นร้อนใน
ๆช้า ไม่ได้เร็วเหมือน
ไอ้มังกรไปตีบอสฮาโลวีนได้ได้เก้าสิบแปด
แล้ว
candy
แล้วแม่อะแม่เล็กล่ะ
ก็ไปด้วย
แต่เองอยากเข้าตอนประมาณ
ไปด้วย จริงๆเนี่ยพ่อเนี่ยต้อง
ประมาณอะไรวะ
ต้อง
บ่ายบ่ายบ่าย
ทำไส้กรอก
เล่น
ตอนเที่ยงไว้ให้ให้กินใช่ไหม
จนบ่ายเออเล่นตอนไหนก็ได้เขามาเขา
เด็กๆอ่ะ
ไม่ตอนแรกไม่รู้ว่าไปฉีดก็เลย
ไม่มีลายมึง
ต้องทำไส้กรอกไว้ให้กิน อันนี้ถ้ากลับมาเย็นโอ้โหหิวข้าวตายเลยอย่างเงี้ย
รหัสรหัสจีจีเขาเล่นให้ขอหน่อย
ถ้าไม่ได้มาบ้านมังกรนี่หิวข้าวตาเหลือกกันเนี่ย
เขาเล่นให้วัยรุ่น
วัยรุ่นอเมริกา
พ่อยกอันนั้นขึ้น
เขาจะไต่เวลให้เขาชอบไต่เวลให้คน
กล้อง กล้องไม่ชอบเสียง
เดี๋ยวเขาชอบ
นี่
กล้องมันไม่เห็น
ให้เห็นมังกร
แม่ขอด้วยดิ
เอาด้วยดิแต่คนก็ถอย
ใช่
มังกรอยาก
เห็นแล้วมัน
ไม่ได้เห็นเออ
เห็นแล้วมันแซ่บ
มังกรดูนะมังกรมังกรดู
ถอยออกมา เอากล้องไปปั่น
เออ
อันนี้แม่ทำให้ด้วยอยากกินเหมือนเพื่อนใช่ไหม
มานี่
ร้อน
พอเห็นเพื่อนกินอยากกินด้วย
เออด้วย
กบ
ออกออก
เดี๋ยวรอมังกรหน่อย
อืม
มังกรเอาห่อนี้เอาห่อ
ห่อเดียวมังกร
คนถือปัญหาเลย
ห่อเดียวเนาะ
โอเค เล่นเลยนะ
เออตั้งกล้องตั้งกล้อง
เออเล่นไปเลย
โอเค
เออไม่เห็นไม่ใส่ทับกล้อง
อ๋อบอสฮาโลวีนไอ้มังกร
ถ้าเขาถึงแล้วผมพาเขาแดกเลยเด้อ
บอสฮาโลวีนท้องฟ้ามันจะเป็นสีส้มใช่ไหม
เขาแดกเลยเด้อ
แล้วทะเลเกิด
มังกรบอสฮาโลวีนท้องฟ้าจะเป็นสีส้ม
เจ้าทะเลเกิดเหรอ
อันนี้รหัสพันหกใช่ไหม
ใช่เขาให้มาเล่นแป๊บนึง
เฮ้ย อันนี้มีทุกอย่างเลยเหมือนในคอมเป๊ะ
ก็มันเป็นอย่างนี้ไง อันนี้มันต้องเล่นใน iPad เท่านั้นถึงมันจะเป็นแบบนี้ได้
พี่ดอยยังเล่นโทรศัพท์อยู่อุ้ยเจอแคนดังเจอแคนดัง เจอแคนดังแคนดัง
ไม่เด็ดจะติน
แคนดัง
ไอไอหน้า วิดอนมันต้องไปปรับอะไรในที่ตั้งค่า
แคนดังเจอแคนดัง
แคนดังว่ะนี่คือแคนดังเออแคนดัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง YouTube ลง YouTube
แล้วเมื่อคืนมังกรไปคุย
อันนี้เจอแคนดังเจอแคนดัง
แล้วมังกรไปเมื่อคืนไปคุยกับใคร ที่เขาว่าเอ้ยเอ้ยคนดังคนดังที่ว่าสามสี่คนที่มันเจอมังกรอ่ะเฮ้ย
เออพี่พี่แกจะให้ดาบเอ็นมะ
บอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มังกร
เออกูกดออก
เฮ้ยมังกรราชาฟรีไฟเว้ยคนดังเว้ยเขาว่าเขาเจอนะ มีแต่เด็กๆน้อยใช่ไหมมังกร
ไม่ใช่เด็กน้อย
มังกรคนดังเขาว่า
เป็นเป็นรุ่นพี่
นะเป็นรุ่นพี่นี่ ไปเจอไปเจอในเกมอะไรนะ
เอ่อคิงพีท
บล็อก
เกมคิงพีท
บล็อกฟุต
คิงพีท
เวลพันหก
คิงพีท
อันนี้มันคือรหัสผม
โอ้โห โอ้เล่นโกคู
ว่า
มังกรให้
เออเล่นโกคูดี
ให้เองมา
อืม
ถ้าไม่ถ้ามังกรเล่นรหัสเอ่อพาณิชย์สอง
ผมมีหลายละ
ถ้าเล่นพาณิชย์อ่ะสองห้าห้าน่ะ ถ้ามังกรเล่นนะ
จะต่อยกูทำไม
ก่อนมานั่งกินนี่
ใครวะเนี่ยหน้าตาเหมือนคนอินเดียเลย
ถ้ามังกรเล่นนะคนจะเข้ามาเป็นเพื่อนเยอะมากเลยเพราะว่า
ว่ากูทำไม
ทำไมครูหน้าตาเหมือนคนอินเดียเลยวะ
เขารู้รหัสตรงเนี้ย
โอ้กูแตกกูแตกกูแตกกูโดนบอมบู
ให้ ให้
เฮ้ยทำไมครูหน้าตาเหมือนคนอินเดีย
ให้ให้พี่แอดพี่เพื่อน
เขา
เลยวะ
มา
เขาเขาเขาโดนแคนดังต่อยตาย
ว้าวเอ้ยเข้าหัวอุตส่าห์เก็บมาทั้งปี
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไม
ไอ้มังกรหน้าตาครูสารศาสตร์โคตรเหมือนคนอินเดียเลย
ไม่ใช่คนอินโดเหรอ
ทำไมมันไม่โชว์เงินม่วงทำไมมันไม่โชว์อะไรวะ
ไม่ใช่
ตาบอด
ว้าวตื่นแค่ skill เดียว
เอาเอากล่องทะลุอีกอะไรอีกวะ เกม
ไปส่งผลให้ไหม เอาไหมจะติน
แป๊บนึงออกเข้าใหม่
ส่งผลให้ไหม
ก็เห็น
แล้วแต่
ก็เห็นรหัสมังกรทีเดียวอะแฮกเขาแฮกมังกรเลยอะ รหัสสามพันอ่ะ <laughs> โอ้ย
ว้าว
ไร
นี่ไปกินข้างอเล็กนั่งข้างอเล็กเอาเก้าอี้เอาเอาเก้าอี้น้อยมา
เออนั่งข้างอเล็กจะได้
เอาเก้าอี้น้อยมา ลองร่วง
เพราะมังกรอย่าลงคลิปเข้า Roblox ดีเดี๋ยวมันมาแฮกอีกอ่ะ
อ๋อเก้าอี้หนึ่งนอกนอกไปเอาแล้วพ่อพ่อไปเอามาไป
โดนแฮกแบบรหัสแล้วหนามังกรอ่ะ
ไอ อ่า ไอจัสตินขยับมาทางนี้ลูกมาจะได้ถ่ายถ่าย
มันแหกลายรหัสแล้วหรือ
ถ่ายจะได้เป็นดาราสามคนอเล็กอยู่กลางผีหลอกหลอกเอาอเล็กอยู่กลาง เอาน้องมังกรอยู่นี่อ่าไปเอาเก้าอี้ข้างนอกมา นั่งข้างอเล็กเลย
ไปเอาเก้าอี้มาเร็ว
เออจะได้ถ่ายจะได้เป็นสามหนุ่มสามมุม ไป อ่าสามหนุ่มสามมุมน้องอยากกินข้างๆอเล็ก
สำลักน้ำ
แน่เห็นไหมนี่พ่อเห็นไหม
เห็น
เห็นไหม
เป็นร้อนเป็นร้อนนอกอีกแล้วไม่ใช่ร้อนใน
หืม
เออให้เป็นร้านนอก อ่ะนั่งใกล้ๆกันเอออ่ะกิน
อืม
ไม่กิน
อาม่าก็เนาะ
ร้อนนอกไม่ใช่
อ่า อะไรลูก
เอาขนม
เองต้องอ้อมด้วยเหรอ มันต้องอ้อมด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย มีอาหารในน้ำโชคอร่อยเด้อ เอาเอาจริงด้วยไม่เชื่อ มันมันมันแบบแป้มๆนะ
แล้วไอ้เจ็ดอันอเล็กอย่าไปเชื่ออเล็กอย่าไปเชื่อ
อร่อยทอดไข่ไข่กับทอดไข่ อาหารในน้ำโชค
เมื่อกี้เอาอาหารเมื่อกี้เอาขนมไปยั่วหมา
อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้อ่ะอเล็ก
แล้วมังกรคนละอัน
อันนี้อเล็กแบ่งน้องกันคนละอันไปมีอีกอยู่เด้อ เอาแบ่งกันคนละอัน
มันมีกี่อันวะ
ทำไม มีกี่อันแม่จะให้คนละสองมีกี่อัน
สอง
มีอีกอยู่
สอง ไอ้จัสตินมีแค่หนึ่งอันเหลือแค่อันเดียว อร่อย
อ่ะอเล็กให้จะติน กิน
อ่ะมังกรตั้งใจกินให้ดี
ขอขยับเลย
เอส เอ็ม อาร์ เอฟ เอ็ม อาร์ อืม
โคตรเผ็ดอ่ะ
อืม
No reaction นั่นไง
จอร์จอะมันถูกลอตเตอรี่เว้ยมีเงินเป็นสิบสิบล้านเลย จริงด้วยข้าไม่โกหกหรอก ไม่โกหกไม่รู้ เออ ไอ้เรื่องไม่สนใจทำไมอะมึงเตะทำไม ฟันตั้งแต่เช้า ยอดแค่นี้ไม่ต้องโกรธหรอกมันเรื่องเล็ก เล็กอยู่ไหนแล้วใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับฉันเดี๋ยวเขาฝากให้ก็ได้ มีเรื่องอะไรพูดมา ไอ้จอร์จมันถูกหวยเว้ย รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ใช่ บ้าแล้วไม่ใช่มั้ง ใช่เราตกใจเลยเห็นไหมล่ะข้าไม่อยากบอกหรอกไอ้จอร์จถูกหวย ใช่แล้วรวยไปสิบล้านไม่ใช่หรอกข้าไม่อยากเชื่อเลย เชื่อเถอะ มันทำไมต้องเป็นไอ้จอร์จอะ ทำไมต้องเป็นไอ้จอร์จจะไม่เข้าใจเลย ข้าก็ไม่รู้ ตามมาเมื่อไหร่ครับ
ก็มามาแกโวยวายลั่นวัดนี่ไงฮะ จะตื่นเต้นอะไรกันนักหนา ตัวเองไม่ได้ถูกอะไรกับเขาซะหน่อย
นี่แหละครับหลวงตาครับ ยิ่งคิดมันก็ยิ่งแค้นเหมือนกันนะฮะ ไอ้จอร์จถูกหวยได้ไง ในเมื่อฉันเนี่ยก็ทำแต่ความดีแต่ทำไมไม่ถูกหวยกับเขาเลยอ่ะ เหรอ เหรอสิ ก็มีแวะกันบ้างแหละ แต่ความดีฉันก็มีไงยอดแล้วไม่เข้าใจอย่างเดียวว่าไอ้จอร์จทำไมต้องถูกหวย แต่คนดีอย่างฉันทำไมมันไม่ถูกวะ
นี่ยอดฟังหลวงตานะ คนดีไม่จำเป็นต้องรวย ส่วนคนรวยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีเสมอไป ตามไปทำวัดเถอะ
คนดีคนดีรวย อะไรครับหลวงตาครับโอ้ยไม่เข้าใจอะครับหลวงตา ยอดไม่น่างงเลยที่หลวงตาเขาพูดคือมันแปลว่าอย่างนี้ ยังไง คนทำกลวยอะก็ไม่ต้องสวย คนทำนาก็ไม่ได้ปลาเสมอไปไอ้ยอดเดี๋ยวข้าไปหาหลวงตาก่อน
อืม
เข้าพรรษาไงไม่ได้ไอ้คม
เอาคุณคุณคุณ
ไอ้บ้าเอาซะสององค์เลยทีนี้
ลูกค้าถามมา ร้านลูกชาเนี่ยครบห้าปีแล้วปันผลอ่ะ
พูดอะไรของมัน
ไม่เคยไปร้านในเคยแต่กินร้านนอก
อืม
สวัสดีค่ะเสียจอ ตายแล้วช่างดูมีสง่าราศีจริงนะคะ
แกคนที่ไหนอาจารย์ทำไมไม่เคยเห็นหน้าเลย
คนไทยฮะ
ค่ะเสีย ตายแล้วนี่เจมส์จิหรือเสียจอร์จเนี่ยหน้ากันเหมือนกันยังกะแกะเลยจ้ะ
พูดจริงวะเนี่ย
จริงสิจ้า
เออเอาไปเยอะไป
ล้างมือก่อน
ทั้งร้านเนี่ย เท่าไหร่จ๊ะ โอ้โห นี่นี่ ไปจีบกันกลางวันแสกๆกันเลยเหรอไอ้จอร์จฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ของจริงครับ
ของจริงครับของจริงครับของจริงครับ
แล้วตกลงทั้งร้านน่ะเท่าไหร่จ๊ะแล้วรวม
มังกร
เหนียวด้วย
มังกร มังกร
นี่ TikTok โดนแบนเจ็ดวัน
พี่เหมียวกูเจ็บ
โพสไม่ได้เจ็ดวัน
ธรรมดาช่วงนี้พี่กำลังมา
เฮ้ย เจ๋งครับดูจอร์ดิ แต่งตัว
เออเอาใกล้ๆเลยดิ
อย่างกับตู้ทองเคลื่อนที่
เฮ้ยเสี่ย พูดจาให้มันดีหน่อยนะ ผมไม่ได้เอาทองมาใส่ไว้บนหัวเสี่ยนี่
เฮ้ย จอร์ด
เฮ้ยลองเปิดไอ้นี่ใส่
พูดอย่างนี้กับเสีย
เฮ้ยอย่าเรียกไอ้นะเว้ย
เออ
พี่เรียกฉันว่าเสี่ยจอร์จเข้าใจไหมไอ้โชค
โอ้
อ้าวน้องมังกรเตรียมบอลแล้วครับ
มังกร
อย่างนี้เลยไอ้จอร์ดได้ถ้ามีเงินแล้วกลางขนาดนี้แล้วก็ตั้งแต่นี้ต่อไปเอ็งกับเสียขาดกัน
เหลือจะทิ้งคนเดียว
ได้ไอ้โชค ไอ้เจ๋ง เลือกเอาว่าจะอยู่ใครอยู่กับเสี่ยจอร์จหรือไอ้โชค
นี่ ไอ้จอร์ด
ทำได้
ข้าเป็นพี่เองเองยังเรียกข้าแบบนี้เลยคิดว่าข้าจะไปไง
ให้อยู่กับฉันนะ
เจ๋ง
ฉันให้แกตอนนี้เลยนะเว้ยหนึ่งแสน
เจ๋ง อย่าลืมสิ ว่าเสียเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณกับเจ๋งนะ
มังกรหมดแล้ว
สองแสนไอ้เจ๋ง
เจ๋ง
โอเคบอกเพื่อนๆด้วยว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
จำได้ไหม เคยทำยำสามบ่อที่เจ๋งชอบให้เจ๋งกิน
สามแสน
โชคดีเสีย